สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวกัมพูชา หลังแพ้ให้กับทีมชาติไทยไปศูนย์ประตูต่อสี่ ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนาม เกโลราจากาแบริ่ง ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ลงสนามเกมแรกของศึกชิงแชมป์อาเซียน พบกับทีมชาติกัมพูชา ผลการแข่งขันปรากฏว่า ชบาแก้ว U สิบแปด เอาชนะกัมพูชา U สิบแปด ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี จะลงสนามในเกมที่สอง ของศึกชิงแชมป์อาเซียน พบกับทีมชาติสิงคโปร์ ที่สนามเกโลราจากาแบริ่ง ในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวกัมพูชา หลังแพ้ให้กับทีมชาติไทยไป ศูนย์ประตูต่อสี่ ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ทำไมพวกเราถึงไม่สามารถเอาชนะไทยได้ แม้แต่ทีมชายก็ยังคงไม่สามารถเอาชนะไทยได้เลย ส่วนทีมหญิงยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ก็ไม่เห็นน่าแปลกใจเลย ประเทศไทยมีความเป็นชาตินิยมมากกว่าพวกเรา พูดตามตรงเลยนะ เวียดนามและสยาม คือสองประเทศที่มีความเป็นชาตินิยมสูงมาก เพื่อเห็นแก่ภาพลักษณ์ของประเทศ ทุกเกมมีความสำคัญ เหมือนกับเป็นการเดิมพันประเทศ ดังนั้นเวียดนามและไทยจึงแข็งแกร่งมาก พวกเราต้องคิดว่าทั้งสองประเทศนี้ไม่ได้อยู่ในยุโรป แต่อยู่ในรั้วติดกับบ้านของพวกเรานั่นแหละ ดังนั้นรูปร่างก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากนัก เพราะว่าอยู่ในภูมิภาคอาเซียนเหมือนกัน แต่ทำไมพวกเขาถึงแข็งแกร่งกว่าพวกเรา ทั้งๆที่ไม่ใช่ชาวยุโรปและชาวแอฟริกาที่ตัวใหญ่กว่าพวกเรา แต่ในทางกลับกัน ฟุตบอลภายในประเทศของพวกเรา ไม่ได้รับการถูกวิพากษ์วิจารณ์มากนัก โดยอ้างว่าเป็นการเหยียบย่ำซ้ำเติม อยากจะบอกว่าทุกประเทศทั่วโลก ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากกว่าพวกเรา สิบถึงยี่สิบ เท่าด้วยซ้ำ ฟุตบอลกินเงินเดือนจากรัฐ แต่พอถูกวิพากษ์วิจารณ์ กลับมองว่าถูกเหยียบย่ำ <laughs> แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า อืม ฉันก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก แต่มันก็คือความจริง ไม่ได้อยากจะเน้นว่าพวกเขาแข็งแกร่งกว่าพวกเรามาก ทั้งฟุตบอลหญิงและฟุตบอลชาย เจอไทยทีไรก็มักจะแพ้ทุกทีเลย ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า ถูกต้องเลยพี่ชาย มุมมองท่านต่อมาครับ ฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆนะเด็กๆจนกว่าพวกเราจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า นำถ้วยแห่งประสบการณ์ กลับมาสู่ประเทศของพวกเรา มั่นใจว่า จะไม่มีประเทศไหน สามารถแย่งถ้วยใบนี้ไปจากพวกเราได้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่มีความรู้สึกอยากดูเลย พอดูแล้วก็แพ้ตลอดกาล ไม่ว่าทีมไหนก็เป็นเหมือนกันหมด จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า นี่มันฟุตบอลหญิงนะลุง แล้วเจ้าของเมนก็เข้ามาตอบกลับว่า นี่มันคือความรู้สึกของผม ไม่ว่าจะเป็นทีมหญิงหรือว่าทีมชาย แต่ก็ยังคง support เสมอนะ ต่อมาเม้นบนก็เข้ามาตอบกลับว่า อีกไม่นาน พวกเราก็จะเทียบเท่ากับประเทศเพื่อนบ้านแล้ว จากนั้นเจ้าของเม้นก็เข้ามาตอบกลับว่า ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไร ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ฟอร์มการเล่นของฟุตบอลหญิงทีมชาติกัมพูชาถือว่าดีเลยทีเดียว สู้ๆ จนกว่ากัมพูชาจะชนะ ฉันรักกัมพูชา คอมเมนต์ท่านมาครับ เยี่ยมไปเลย จงทำงานให้หนักขึ้นกว่านี้อีกนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า รักนะกัมพูชา มุมมองท่านต่อมาครับ ไม่เป็นไรนะ ขอให้สู้เพื่อประเทศชาติต่อไป ชาวกัมพูชาท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ครั้งนี้ พวกคุณทำผลงานได้ดีมากเลย ขอให้มีผลงานที่ดีขึ้นในเกมถัดไปนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สู้ๆ จงรู้เอาไว้ว่า พวกเราด้อยกว่าในทุกๆด้าน เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน ดังนั้น จงอย่าหยิ่งผยองจนเกินไป พยายามฝึกฝนให้มากขึ้นนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า พวกคุณทำได้ดีแล้ว จงสู้ต่อไปนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ถึงแม้ว่าวันนี้กัมพูชาจะแพ้ แต่ก็ไม่แน่นะ ในวันหน้า พวกเราอาจจะแพ้ตลอดไปก็ได้นะ ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ก็ถือว่าปกตินะ พวกเขามีความสามารถมากกว่าพวกเรา แต่ไม่เป็นไรนะ พยายามใหม่อีกครั้งนะเด็กๆ สู้ๆ มุมมองท่านต่อมาครับ สู้ต่อไปนะ กูปรีน้อย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ไม่อยากได้ประสบการณ์อีกต่อไปแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สงสารกัมพูชาจัง ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็มีแต่คำว่าแพ้ ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า แพ้ถือว่าเป็นประสบการณ์ จงเรียนรู้เทคนิคจากทีมอื่นๆ ครั้งต่อไป กัมพูชาจะสามารถเอาชนะได้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ท่านมาครับ อายุเท่ากัน เวลาฝึกฝนเท่ากัน แต่ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน เนื่องจากความสามารถในการฝึกสอนที่ไม่ดี ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ในกัมพูชา พวกเราไม่สามารถฝึกซ้อมเหมือนกับทีมอื่นได้ พวกเขาฝึกซ้อมกันอย่างสม่ำเสมอ มุมมองท่านต่อมาครับ ขอชื่นชมทีมกัมพูชาของพวกเรา สู้ๆนะ มีผู้แพ้ก็ย่อมมีผู้ชนะ ชาวกัมพูชาท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของพวกเรา ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นอีกแล้ว เก็บประสบการณ์ไปทุกที่เลย <laughs> มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า สกอร์ สี่ศูนย์ ก็ถือว่าไม่แปลกนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ถือว่าทำได้ดีแล้ว เพราะว่าทีมไทยคือทีมที่แข็งแกร่งในภูมิภาคนี้ ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า นำประสบการณ์กลับบ้าน มุมมองท่านต่อมาครับ ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว จงพยายามต่อไปนะ และชาวกัมพูชาท่านสุดท้ายได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ถือเป็นผลการแข่งขันที่ไม่เลวเลยทีเดียว ฉันคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ การกลับมาทบทวนและเรียนรู้ ที่จะทำลายรูปเกมของคู่ต่อสู้ เรียนรู้วิธีการตั้งรับและโต้กลับ พวกเราจำเป็นต้องเรียนรู้จากความแข็งแกร่งของพวกเขา แล้วพวกเราจะทำได้ดีขึ้นในแมตช์ถัดไป สู้ๆ เพื่อฟุตบอลกัมพูชา ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit เพจฟุตบอลทีมชาติไทย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวกัมพูชา หลังแพ้ให้กับทีมชาติไทยไปศูนย์ประตูต่อสี่ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ